สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับการรีวิวอีกเช่นเคยครับเรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้กันก็คือผมไม่แน่ใจชื่อนะแต่ว่าเขาชื่อว่า Banpresto Goku Samurai หรือว่าคนไทยก็เรียกว่ากุน Samurai นั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นข้างหน้านะครับ อันนี้ด้านข้าง ข้างหลัง ด้านข้างฮะแล้วก็อันนี้ข้างบนนะครับเป็นล็อตแมวส้มก็คือล็อต DT นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้างล่างครับวงการดราก้อนบอลช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคาถึงสูงเอาสูงเอานะครับถามว่าตัวเนี้ยอยากได้มานานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนไม่ใช่ลายที่สนใจจะเก็บก็เลยยังไม่เก็บแต่สุดท้ายก็วนกลับมาอยู่ดีนะครับ ก็ชิ้นส่วนที่เขาให้มาก็จะมีทั้งหมด6ชิ้นนะครับก็จะมีตัวหมวกนะครับหมวกนี่ผมว่าสวยนะทำเป็นแบบมีมังกรข้างบนก็คือเป็นชุด Samurai ญี่ปุ่นใช่ไหมในแง่ของชุดเกราะ Samurai ญี่ปุ่นนะอันนี้ผมไม่ชัวร์ประวัติเขานะครับผมไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะแต่คือผมมองว่า detail กับราคาผมว่าคุ้มนะได้มาแบบนี้เลยผมก็จะแยกเป็น2ชุดนะฮะก็คือจะมีชุดผมที่เอาไว้ใส่กับหมวกกับ เป็นผมที่เหมือนเอาไว้ใส่แบบเหมือนไม่ใส่หมวกก็เดี๋ยวจะลองประกอบกันเอาแบบไม่ใส่หมวกก่อนเนาะเราต้องใส่หน้าก่อนนะครับแล้วก็ใส่ผมชิ้นที่2นี่ Goku ฮะเป็น Goku ตอนเด็กคิด Goku ก็คือรอยต่อตรงเนี้ยผมมองว่ามันชัดเกินไปหรือเปล่าแบบผมว่าผมใส่แน่นแล้วแต่ว่าก็จะมีรอยต่อให้เห็นชัดเจนเลยแล้วก็เอามาใส่ตรง นี้ ประมาณ นี้ใช่ไหม ใช่เลยก็จะเป็น Goku Samurai นะครับแบบไม่ใส่หมวกอ๋อบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือเป็นแบบ Goku ยิ้มแบบยิ้มไม่เห็นฟันกับยิ้มเห็นฟันแล้วกันก็คือถามว่า Goku จริงๆนะไอ้กล่องเนี้ยตอนแรกอะตัวเนี้ยราคาปกติแล้วก็ไอ้ตัวยิ้มอะราคาจะแพงหน่อยก็คือตอนนั้น ราคาประมาณ 1,000 มั้งเหมือนตอนนั้นไม่อยากได้ไงแล้วก็รู้สึกว่า 1,000 เฮ้ยแพงไปหรือเปล่าจนกระทั่งตอนเนี้ยก็คือณวันนี้นะวันที่ถ่ายปี 2022 อ่ะไอ้ตัวเนี้ยกลายเป็นราคาขึ้นไปมือหนึ่งนี่เป็นพันเลยนะแล้วก็ตัวนู้นก็คือเหยียบ 2,000 3,000 ไม่รู้เพราะว่ายังไม่เคยเห็นใครเอามาปล่อยแต่ว่าเคยเห็นปล่อยกันแบบ 2,000 แล้วก็ไม่ได้ขายออกนะแต่ว่าผมก็มองว่าราคาก็พุ่งขึ้นอีกนะฮะก็เลยแบบว่าได้งั้นผมเอามาเก็บก่อนแล้วกันต่อไปเดี๋ยวจะลองแบบใส่หมวกบ้างนะครับ ตรงหน้าก็แยกส่วนได้นะครับแสดงว่าเมื่อกี้ ไม่ได้มี5ชิ้นแล้วน่าจะมี6ชิ้น ใส่เข้าไปแบบนี้ป่ะ มันจะมีตัวล็อกนะครับ ต่อยาก ผมว่ามันต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ ก็จะดูอีกแบบไม่ใส่หมวกเลยนะแต่โดยทั่วไปผมเห็นคนเก็บก็จะเก็บแบบว่าใช้ผมแบบ Goku นั่นแหละแล้วก็วางหมวกไว้ข้างๆเหมือนแบบเหมือนกำลังถอดหมวกแล้วกำลังนั่งคำนับอะไรอยู่หรือปะโอเคดีผมว่าผมจะตั้งโชว์แบบนั้นแหละก็ที่ผ่านมามีคนหลังไมค์ว่าอยากให้คะแนนกับ Figure ที่รีวิวหน่อยก็ได้งั้นเดี๋ยวผมจะให้คะแนนกันนะครับก็ผมจะแบ่งเป็น3ข้อใหญ่ๆแล้วกันข้อแรกก็คือดีไซน์ก็คือการออกแบบตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นข้อ2ก็คือ detail นะครับก็คือเป็นแบบองค์ประกอบการไล่เก็บรายละเอียดต่างๆแล้วก็ข้อ3ผมให้เป็นเหมือนแบบ impression แล้วกันเหมือนการแบบเห็นนะแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างก็มาที่ข้อแรกนะครับก็คือเรื่องดีไซน์ผมมองว่าตัวเนี้ยดีไซน์ค่อนข้างที่จะแบบว่าดีนะผมมองเลยว่าแบบผมค่อนข้างสนใจเพราะว่าคือด้วยเรื่องของดราก้อนบอลน่ะมันเป็นเรื่องของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงๆก็คือ reference ของการแต่งหรือการแบบคืออาจารย์โทริยาม่าเขาค่อนข้างที่จะมีแรงบันดาลใจมาจากพวกบรูซลีหรือว่าเฉินหลงนะฮะก็เลยกลายเป็นการต่อสู้แบบเชิงมวยจีนมากกว่าซึ่งเอาดราก้อนบอลมาใส่ชุดของ Samurai ที่เป็นของญี่ปุ่นก็ ดูลงตัวดีแล้วก็รู้สึกว่า น่าสนใจมาก ก็อันนี้ผมให้ 4.5 แล้วกันต่อไปก็มาดูกันที่ detail นะครับ detail ผมมองว่าการไล่เก็บรายละเอียดของตัวชุดหรือว่าตัวผมตรงรอยต่อเนี่ยผมมองว่า ผมยังไม่ปลื้มนะผมมองว่ามันแบบว่า สีดูเลอะมันดูแบบไม่ได้แบบเก็บรายละเอียดดีขนาดนั้นแล้วก็ตรงตัวกรอบสีส้มก็ไม่ได้มีการไล่สีอะไรแบบว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนตรงไหนแบบลึกเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจในแง่ของราคาเนาะตรงมังกรก็เหมือนกันเป็นสีทองมันก็ดูเลอะเหมือนกันฉะนั้นแล้วตรงส่วนของ detail ผมให้ 3.5 นะไม่รู้น้อยไปปะแต่ผมมองว่ามันดีได้กว่านี้อีกนิดนึงอ่ะแล้วก็มาที่ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นความประทับใจก็มองว่าเห็นแวบแรกผมมองว่าตัวนี้ยังไงก็น่าสนใจตรงนี้ผมให้4ก็คะแนนรวมก็จะเป็นเท่าไหร่นะ 4.5 บวก 3.5 เป็น 8 บวกโอเคคะแนนรวมคือ 4 คะแนนนะครับยังไงผมมองว่าตัวนี้สวยนะแล้วก็ค่อนข้าง recommend ให้คนตามเก็บตัวนี้ด้วยแบบใครที่ชอบ Goku ตอนเด็กอะไรเงี้ยผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นงานกล่องที่น่าสนใจส่วนอีกตัวที่เป็นตัวยิ้มก็มันต่างกันแค่ใบหน้ามันนะครับใครที่อยากได้ก็ ลองไปตามหากันนะคือผมก็พยายามตามหาอยู่ ก็ยังไม่เจอนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับคลิปต่อไปเราจะมารีวิวอะไรก็ รอติดตามกันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ